บทสาธยายธรรม เรื่องกัสสกสูตร เมื่อนิพพานคือดินแดนที่มารไปไม่ถึง ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สขาทวรรค มารสังยุต ทุติยวรรค เจริญพรสาธุชน ผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้งในความเป็นอนัตตาแห่งอายตนะทุกท่าน ในวาระนี้อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุการณ์การผจญมารที่แสดงให้เห็นถึงมารยาอันแยบยลที่สุดของพญามาร ที่พยายามจะใช้ตรรกะและวาทกรรม เพื่ออ้างตนเป็นเจ้าของโลกทั้งปวง และการที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงตอบกลับด้วยพระปัญญาธิคุณอันล้ำเลิศ ที่แสดงให้เห็นถึงสภาวะที่อยู่เหนืออำนาจของมารโดยสิ้นเชิง พระสูตรนี้มีชื่อว่า กัสสกสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า กัสสกสูตร เป็นภาษาบาลี คำว่า กัสสกะ แปลว่า ชาวนา หรือกสิกร เมื่อรวมกันแล้ว กัสสกสูตร จึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องชาวนา หัวใจของพระสูตรนี้คือการเผชิญหน้าระหว่างอำนาจแห่งมารที่ครอบงำโลกทั้งปวงทางอายตนะ กับอิสรภาพแห่งพุทธะที่อยู่เหนือโลกโดยสิ้นเชิง ด้วยการรู้แจ้งในความเป็นอนัตตา พญามารอ้างตนเป็นเจ้าของโลกคืออายตนะทั้งหก แต่พระผู้มีพระภาคได้ทรงชี้ให้เห็นถึงทางออกจากโลกนั้น ซึ่งก็คือพระนิพพาน อันเป็นสภาวะที่มารไปไม่ถึง และทรงประกาศชัยชนะอันเด็ดขาด ด้วยการปฏิเสธความยึดมั่นในเราและของเราโดยสิ้นเชิง เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระวิหารเชตวันในวันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคกำลังทรงแสดงธรรมอันเกี่ยวเนื่องด้วยพระนิพพานแก่เหล่าภิกษุ และภิกษุเหล่านั้นก็ได้ตั้งอกตั้งใจฟังธรรมเป็นอย่างดี ณ บัดนั้นเอง พญามารผู้มีใจบาปได้เห็นดังนั้นจึงทรงดำริว่า เราจะไปทำลายดวงตาคือปัญญาของภิกษุเหล่านี้เสีย มารจึงได้จำแลงกายเป็นชาวนา รูปร่างสูงใหญ่ ผมเผ้ายุ่งเหยิง นุ่งผ้าป่านเก่า เท้าเปื้อนโคลน แบกคันไถมหึมา และถือประตักอันยาวเหยียดเหยียด เดินเข้ามาหาพระผู้มีพระภาค แล้วทูลถามขึ้นว่า ข้าแต่พระสมณะ ท่านเห็นโคกระทิงของเราบ้างหรือไม่ พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสถามกลับไปว่า ดูกรผู้มีใจบาป โคกระทิงของท่านคืออะไรเล่า ณ บัดนั้นเอง พญามารจึงได้เปิดเผยเจตนาที่แท้จริง ด้วยการกล่าวอ้างความเป็นเจ้าของในอายตนะทั้งหก ดูกรสมณะ จักษุเป็นของเรา รูปเป็นของเรา จักษุสัมผัสวิญญาณายตนะเป็นของเรา ท่านจะหนีเราไปไหนพ้น โสตะ คานะ ชิวหา กายะ มโน ก็เป็นของเรา ท่านจะหนีเราไปไหนพ้น เมื่อพระผู้มีพระภาคได้สดับคำกล่าวอ้างนั้นแล้ว จึงได้ตรัสตอบว่า ดูกรผู้มีใจบาป จักษุเป็นของท่าน รูปเป็นของท่านโดยแท้ แต่ในที่ใดไม่มีจักษุ ไม่มีรูป ที่นั้นเป็นที่ที่ท่านไปไม่ถึง พระองค์ได้ทรงแสดงนัยยะเดียวกันกับอายตนะที่เหลืออีกห้าคู่ ซึ่งเป็นการยอมรับว่าโลกแห่งอายตนะนั้นเป็นแดนแห่งมาร แต่ก็ได้ทรงประกาศถึงดินแดนที่อยู่นอกอำนาจของมาร ซึ่งก็คือพระนิพพาน เมื่อได้ฟังดังนั้นแล้ว พญามารจึงได้กล่าวคาถาต่อไปอีกว่า สิ่งที่เขากล่าวกันว่า นี้เป็นของเรา และผู้ที่กล่าวว่าเรา หากใจของท่านยังข้องอยู่ในสิ่งเหล่านี้ ดูก่อนสมณะ ท่านย่อมไม่พ้นไปจากเราได้ พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสคาถาตอบเป็นที่สุดว่า สิ่งที่เขากล่าวกันนั้น หาใช่ของเราไม่ และผู้ที่กล่าวอยู่นั่นก็หาใช่เราไม่ ดูก่อนผู้มีใจบาป ท่านจงรู้ไว้อย่างนี้เถิด แม้แต่หนทางของเรา ท่านก็จักไม่ได้เห็น พระดำรัสสุดท้ายนี้ คือการประกาศถึงการบรรลุถึงอนัตตลักขณญาณโดยสมบูรณ์ เมื่อพญามารได้สดับดังนั้นแล้ว ก็ได้ตระหนักว่าตนพ่ายแพ้แล้ว จึงได้บังเกิดความทุกข์โทมนัสและได้อันตรธานหายไปณที่นั้นเอง ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ การสอนให้เรารู้เท่าทันแดนแห่งมารและรู้จักทางไปสู่อิสรภาพ ขอให้เราจงตระหนักอยู่เสมอว่า ตราบใดที่เรายังคงวนเวียนและเพลิดเพลินอยู่ในโลกแห่งอายตนะ เราก็ยังคงตกอยู่ใต้อำนาจของมารอยู่ร่ำไป หนทางเดียวที่จะเป็นอิสระได้คือ การเจริญวิปัสสนาปัญญาให้เห็นแจ้งในความเป็นอนัตตาของอายตนะทั้งปวง เมื่อเราสามารถละความยึดมั่นถือมั่นในตัวกูของกูได้โดยสิ้นเชิงแล้ว เมื่อนั้นเราก็จะสามารถเดินทางออกจากแดนแห่งมารและไปสู่ดินแดนแห่งความเกษมสารคือพระนิพพานได้อย่างแน่นอน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้